เวทนาไม่ได้ดูให้หายนะ เวทนาเป็นวิบากดูไงก็ไม่หายนะ แต่พอหมดมันหมดกำลัง ปัจจัยที่หนุนให้เกิดเวทนามันก็ดับ งั้นเราไม่ได้ดูเวทนาให้หาย เราไม่ได้ดูกิเลสให้หายนะ งั้นเราดูตามที่มันเป็น ดูไปสิ เราสั่งไม่ได้สักอย่างเดียว มีอะไรที่เราบงการได้จริงไหมไม่มีหรอกค่อยๆดูนะ ดูให้เห็นอนัตตาไปเรื่อยไม่มีอะไรที่เราบังคับได้ ร่างกายเราเรายังบังคับไม่ได้เลยนะ นั่งอยู่ นะ แล้วบอกอย่าเคลิ้มนะใจยังเคลิ้มเนี่ยเราบังคับใจไม่ได้ เดินอยู่อยากเดินนานๆบอกอย่าเมื่อยก็เมื่อย ร่างกายนี้ก็บังคับไม่ได้เนี่ยดูมุมอนัตตาไปเรื่อยๆนะ